ปัญหาคือนักเรียนที่เดินทางมาจากโรงเรียน ส่วนใหญ่ต้องข้ามถนนมาจากหมู่บ้าน มายังโรงเรียนทำให้ไม่ได้รับความปลอดภัย ในการข้ามถนน
การทำนะคะ มีบอร์ด Arduino มีเซ็นเซอร์ มีสายจัมป์มี servo ไม้ไอติม สายเคเบิล ผงซักฟอก กาวร้อน ปืนกาว กาวสองหน้า แผ่นไม้ แล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ
ขั้นตอนของการทำงานของที่กั้นถนนนะคะ มีคนควบคุมตรงเซ็นเซอร์ เมื่อโดนเซ็นเซอร์ รถวิ่งมาฝั่งนี้จะทำให้ไม้กั้นลงนะคะ วิธีสาธิตนะคะ คนจะเดินมาฝั่งนี้เดินข้ามไปจนหมด คนที่ควบคุมเซ็นเซอร์จะออกมาทำให้รถวิ่งผ่านได้ค่ะ
สะท้อนความคิดนะคะทำให้เราได้แชร์ความคิดร่วมกัน แล้วก็มีความสามัคคีในการทำงานกันมากขึ้นค่ะ